สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ3ราศีดวงพุ่งแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน หรือความรักล้วนแล้วแต่ดีขึ้นจนฉุดไม่อยู่เลย พูดถึงดวง 12 ราศี รายสัปดาห์วันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม โดยเริ่มต้นที่ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ในด้านของการงาน คุณมีความขยันกระตือรือร้น มีทางให้เลือก คุณอาจจะต้องตัดสินใจระหว่างงานใหม่กับงานเก่า แต่จะทำอะไร คุณก็จะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จล้วนๆนะคะ ในด้านของการเงิน คุณจะพึ่งพาอาศัยผู้หญิงที่มีผิวขาวได้ คุณจะใช้เงินซื้อความสุขได้ และคุณจะมีโชคลาภกับเลขวันเดือนปีเกิดของคุณเองนะคะ ดังด้านการเรียน คุณอาจจะต้องพยายามมากกว่านี้นะคะ ความรักของคุณ หากคุณเป็นคนโสด ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์แรงจนมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะขึ้น มีโอกาสแต่งงานใช้ชีวิตในอนาคตได้ คนมีคู่แล้ว คุณยังมีปากเสียงกันอยู่บ้าง เพราะความหึงหวง จะต้องปล่อยวางลงบ้างนะคะ ในด้านสุขภาพ ให้คุณระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจหรือภูมิแพ้ และรวมถึงคุณยังมีโอกาสที่จะทำศัลยกรรมความสวยความงามด้วยนะคะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 15 มีนาคม การงานของคุณช่วงนี้ คุณจะต้องทำทุกอย่างอย่างรวดเร็วเพื่อแข่งกับเวลา ลูกน้องบริวารของคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ ในด้านของการเงินช่วงนี้คุณใจใหญ่ หมดเงินไปกับการซื้อข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์การทำงาน ในด้านของโชคลาภ คุณมีโชคลาภดวงดีกับศาสตร์แห่งเวลา คุณอ่านดวงจบกี่โมงก็นำเวลาไปเสี่ยงดวงได้นะคะ ในด้านของการเรียน คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือแปลกๆ ในด้านของความรัก หากคุณเป็นคนโสด คุณอาจจะพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า โดยมีผู้ใหญ่เป็นพ่อสื่อแนะนำให้ ส่วนคนมีครอบครัว จะมีโอกาสได้ไปเที่ยวในสถานที่สวยงามในช่วงวันหยุดยาว ด้านสุขภาพ คุณต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ตั้งแต่ฟกช้ำดำเขียวจนถึงเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นนะคะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 12 เมษายน ในด้านของการงาน คุณมีผู้ใหญ่ให้ความรัก รวมถึงได้พบกับแฟนคลับลูกค้าเก่าที่กลับมาอีกครั้ง คุณจะมีทั้งความขยัน ความขี้เกียจ ปนๆกันอยู่นะคะ ทางด้านการเงิน มีให้ใช้มีให้กิน มีให้ซื้อความสุขอยู่ตลอด รวมถึงยังมีเงินไว้ทำบุญอีกด้วยค่ะ โชคลาภคุณดวงดีกับ3ตัวหน้าหมายเลขบัตรประชาชนของคุณเองนะคะ การเรียน คุณชอบที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่คุณถนัด นอกจากนั้นไม่เอาเลย ในด้านของความรัก หากคุณเป็นคนโสด ช่วงนี้มีคนเข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจนะคะ แต่คนมีคู่แล้วก็ต้องเอาใจใส่กันให้มากขึ้น มิฉะนั้นอาจจะเกิดมือที่3ได้ ในด้านของสุขภาพ คุณควรจะต้องใส่ใจกับเรื่องของอาหารการกินให้มากขึ้น คนมีโรคประจำตัวก็ต้องพกยาติดกระเป๋าไว้ รวมถึงพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 15 พฤษภาคม คนราศีเมษการงานจะมีงานใหญ่เข้ามาโดยตลอด เรียกว่าคุณจะต้องแบ่งเวลาหาลูกน้องและคนทำงานมาคอยช่วยเหลือ ด้านการเงินมีเงินใหญ่เข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์เลย มีสาเหตุให้คุณต้องตัดสินใจซื้อข้าวของเครื่องใช้ และต้องให้เงินกับทุกๆคน มีโชคลาภดวงดีกับอายุวันเดือนปีเกิดของลูกหลานนะคะ การเรียน เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นควบคู่กับสิ่งที่เรียนรู้อยู่ประจำแล้ว ด้านของความรักหากคุณเป็นคนโสดจะพบรักในขณะที่ได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน ส่วนคนมีครอบครัวแล้วจะพาครอบครัวไปเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวที่จะมาถึงนี้ ในด้านของสุขภาพ ให้คุณเอาใจใส่เรื่องของภูมิแพ้ เดินทางไปไหนมาไหนให้ติดยาไปเลยนะคะ ราศีพฤกษ์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายน ในด้านการงาน คนราศีพฤกษ์มีเสน่ห์กับการทำงาน เพราะคุณมีความคิดที่กว้างไกล และลูกค้าเก่าก็จะกลับมาหาคุณอยู่เสมอ เนื่องจากคุณมีฝีมือ คุณจะได้มีชื่อเสียงได้ออกรายการทีวี หรือเป็นแขกรับเชิญ ในด้านของการเงิน คุณใช้เงินซื้อความสุขทุกอย่าง ยังอยู่ในช่วงของการท่องเที่ยวในวันหยุดยาว มีโชคดวงดีกับ3ตัวหน้าหมายเลขบัตรประชาชน ในเรื่องของการเรียน ให้คุณเลือกเรียนในสิ่งที่คุณต้องการ คุณรักและชื่นชอบจะได้ดี ความรัก หากคุณเป็นคนโสดจะพบรักตามสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว คุณมีเสน่ห์แต่งตัวให้โดดเด่นจะได้ดี ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว จะพาครอบครัวไปเที่ยว รวมถึงซ่อมแซมปัญหาที่เคยผิดพลาดให้ดีขึ้นนะคะ ในด้านของสุขภาพ คุณต้องดูแลใส่ใจตัวเองมากขึ้นสักหน่อย หลังจากที่คุณปล่อยวางเรื่องนี้มานาน และนำความทุกข์ทิ้งออกไปจะทำให้คุณสุขสบายขึ้นนะคะ ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ในด้านการงาน คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ทำอยู่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และมั่นคงกว่า เพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาบ้าง อาจจะเป็นการโยกย้ายแบบไปไกลถึงต่างประเทศเลยก็มี ในด้านของการเงิน การรอเงินใหญ่หรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งที่สำคัญก็จะทำให้มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณ ด้านโชคลาภคุณดวงดีกับเลขทะเบียนรถให้โชคนะคะ การเรียนถึงจะมีอุปสรรคคุณก็จะต้องเรียนรู้ เรียกว่าให้คุณมีความเพียรพยายามหน่อย ความรัก หากคุณเป็นคนโสด คุณมีโอกาสพบรักกับคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว และอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดี หากคนมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้จะมีปากเสียงกันเพราะชอบระแวง ต้องเอาความกังวลทิ้งไปบ้าง จงเชื่อใจกัน ในด้านของสุขภาพ คุณควรระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้นะคะ ตั้งแต่เล็กๆไปจนถึงใหญ่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณทำบุญกับโลงศพ เป็นการแก้เคล็ดไว้ก่อนนะคะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 18 สิงหาคม ในด้านของการงาน ช่วงนี้มีวันหยุดเยอะ คุณจะต้องหาอะไรทำเป็นพิเศษ โดยเฉพาะหากคุณเป็นลูกจ้างรายวัน ขยันอดทนจะมีงานเข้ามาหาคุณอยู่เสมอ คนขยันเอาตัวรอดได้เสมอค่ะ การเงิน คุณหาเงินเก่ง แต่คุณก็ใช้เก่งเช่นกันนะคะ มีเหตุให้คุณต้องรับผิดชอบหลายๆอย่าง ส่วนในด้านของโชคลาภ ดวงของคุณมีโชคมีลาภกับคนพิการนะคะ ในด้านของการเรียน ให้คุณอดทนพยายาม ในที่สุดคุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ความรัก คุณอาจจะมีปากเสียงกันบ้าง ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ โดยเฉพาะกับคนที่เพิ่งพบรักกันก็จะงอนกันบ่อย ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว ควรระวังคำพูดให้มากกว่าเดิมนะคะ สุขภาพ คุณพักผ่อนน้อยนอนไม่ค่อยหลับ เพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องพักผ่อนให้มากขึ้น และเอาใจใส่ในเรื่องของสายตานะคะ ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 19 สิงหาคม ถึง 17 กันยายน ในด้านของการงาน คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้น โดยเฉพาะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ หาวิธีให้ตัวเราเองมีความโดดเด่น ในด้านของการเงิน คุณใช้เงินซื้อความสุข พยายามทำให้ดีขึ้นโดยเฉพาะรายจ่าย ด้านของโชคลาภคุณดวงดีกับเลขศูนย์ จะทำอะไรก็ขอให้มีเลขศูนย์เอาไว้ก่อนนะคะ ในด้านของการเรียน ให้คุณหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มขึ้น เพื่อจะได้นำไปใช้กับการงานของคุณ ในด้านของความรัก รักอิสระจะทำให้มีความสุขที่สุด โดยเฉพาะคนโสดเป็นความรักที่ไม่ผูกมัด และคุณมีโอกาสที่จะพบรักกับคนอายุน้อยกว่า ส่วนคนมีครอบครัวแล้วไม่ต้องเครียดและไม่คิดมาก ให้คุณทำจิตใจให้สบาย สุขภาพ ขอให้คุณเอาใจใส่ในเรื่องของอาหารการกิน และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ราศีกัน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 18 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม ในด้านของการงาน การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานโดยย้ายไปหาสิ่งที่ดีกว่า และมีงานใหม่เข้ามา ในช่วงปลายสัปดาห์นี้คุณจะต้องตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ การเงินคุณมีเงินเข้ามาอยู่ตลอด แต่ก็มีสาเหตุให้ต้องใช้จ่าย โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัว โชคลาภได้จากบ้านเลขที่ ในด้านของการเรียน คุณควรเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้สิ่งเก่าที่คุณเคยมีอยู่ ให้เกิดความชำนาญให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในด้านของความรัก คุณมักจะมีปากเสียงกัน ต้องหาทางแก้ไขนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกค่ะ ในด้านของสุขภาพ ต้องระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความดัน เพราะพักผ่อนน้อย เวลาที่คุณจะเดินทางไปไหนมาไหน ควรที่จะมียาติดกระเป๋าไว้บ้างนะคะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 14 พฤศจิกายน ในด้านของการงาน คุณมีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานสูงมาก ลูกค้าเก่าๆก็จะติดตามผลงานของคุณและกลับมาอุดหนุนคุณอีกครั้ง เรียกได้ว่าได้ดีในสิ่งที่ตัวเองรักและชื่นชอบ ในด้านของการเงิน คุณมีเงินเข้ามาตลอด แต่คุณใช้เงินเก่ง จะมีโชคลาภดวงดีกับ 3 ตัวหน้าหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ในด้านของการเรียน คุณชอบเรียนรู้อะไรมากขึ้น ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ในด้านของความรัก สำหรับคนโสด คุณจะพบรักและมีความสุขดี กับความรักต่างอายุ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว ให้ดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น ทำสิ่งที่ดีกับคนรัก และบอกลากับการมีปากเสียงกัน ในด้านของสุขภาพ คุณควรใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น โดยเฉพาะคนที่อายุมากแล้ว ขอให้มีการเอาใจใส่ ในเรื่องของการพักผ่อนให้มากขึ้นนะคะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 16 ธันวาคม ในด้านของการงาน คุณมีความหวังในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่ดี หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น คุณมีงานใหญ่รออยู่นะคะ รวมถึงจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักด้วยค่ะ ในด้านของการเงิน คุณมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนประสบความสำเร็จนะคะ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ ส่วนโชคลาภคุณดวงดีกับอายุวันเดือนปีเกิดของคุณแม่คุณนะคะ ในด้านของการเรียน คุณเรียนดีมากจนเป็นที่ชื่นชอบของผู้ใหญ่ของครูบาอาจารย์ จะได้รับคำชม ในด้านของความรัก คนโสดพบรักแน่กับคนมีชื่อเสียงหน้าตาดี และในสัปดาห์นี้คุณควรแต่งตัวให้สวยให้หล่อดูดี คนมีครอบครัวแล้ว จะทำเซอร์ไพรส์ให้กับครอบครัวด้วยการพากันไปเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว สุขภาพคุณควรดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้น ใครที่เจ็บป่วยก็จะมีอาการดีขึ้นตามกาลเวลาค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ในด้านของการงาน คุณต้องทำงานหนักมากขึ้น เพราะจะต้องเคลียร์งานของเก่าทุกสิ่ง เนื่องจากวันหยุดยาวที่ผ่านมา และกำลังจะมีวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึงอีก ดังนั้นคุณจึงต้องขยันมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ ในด้านของการเงิน มีการจองเงินเอาไว้ล่วงหน้าแล้วสำหรับคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการค้าขายอาหาร ก็จะมีทัวร์มาลงในวันหยุดยาวที่จะถึงนี้ ขอให้คุณขยันและเตรียมงานล่วงหน้าให้ดี ในด้านโชคลาภคุณมีดวงดีกับ3ตัวหลังหมายเลขบัตรประชาชนให้โชคนะคะ ในด้านของการเรียน วันหยุดยาวถือเป็นการได้พักผ่อน ก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ ในด้านของความรัก หากคุณเป็นคนโสด จะมีโอกาสพบรักกับคนในเครื่องแบบที่อายุห่างกันหลายปีนะคะ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว ให้พยายามแก้ไขและรับผิดชอบ เพื่อทำให้ครอบครัวมีความสุข ด้านสุขภาพ คุณควรต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสายตา รวมถึงการพักผ่อนน้อย ส่วนคนที่เดินทาง ต้องระมัดระวังสักหน่อยนะคะ ขอขอบคุณ อาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมผู้ทำนาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ